ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดย นางวัลภา อินทรชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายปริญญาปริยะ และนางสาวปัณฉัตรบางศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า มี
ข้าราชการครูจำนวน 39 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 2 คน
แม่บ้าน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 2 คน ข้อมูลนักเรียนในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 28 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 842 คน โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ประจำอำเภอหล่มเก่า ให้การศึกษาแก่ชุมชนหล่มเก่ามาอย่างยาวนาน มีผลงานที่โดดเด่นดังนี้ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง 26 เหรียญ ระดับเหรียญเงิน 8 เหรียญ ระดับเหรียญทองแดง 3 เหรียญ เป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ผลการสอบอ่าน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับชาติ ผลการสอบ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับชาติ ผลการสอบ O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กชายเรืองยศแก้วพิลา ได้คะแนน 100 คะแนนเต็มในรายวิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยมประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา 2567 นางสาวสมรัก วงศรีรักษ์ ได้รับรางวัล Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการค้นพบตามวิถีลูกเสือ ในงานประชุมวิชาการลูกเสือประจำปี 2567 ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า ได้เข้าร่วมและได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง จากการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2567 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่า เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์พลังศิษย์ระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 จากผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมานั้น ไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดแห่งการพัฒนา เพียงเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนา เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ มีพัฒนาการที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญา ในสถานศึกษาแห่งนี้อย่างมีความสุข